สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะ มา สู่บรรยากาศของโรงเรียนเรานะคะ วันนี้ครูจีมาในรายวิชาภาษาไทย ห้องเรียนภาษาไทยออนไลน์บายครูจีจ้า วันนี้นะคะ ครูจีมีเนื้อเรื่องใหม่ๆ มาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กัน เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้กับครูจีแล้วหรือยังคะ เริ่มเลยจ้า วันนี้นะคะเรายังอยู่ในเนื้อเรื่องของครัวป่า และในเนื้อเรื่องนี้ก็มีการอธิบายรายละเอียด ของคำที่เป็นหลักภาษานะคะ ครูจีจะให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ในหลักภาษา ตามตัวชี้วัดที่เด็กๆได้เห็นณขณะนี้ค่ะ เราไปเรียนรู้ด้วยกันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า คำพยัญชนะที่ครูจีให้มานะคะ สังเกตคำพยัญชนะต้นว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆเห็นไหมคะว่าคำพยัญชนะเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นคำควบกล้ำใช่ไหมคะ เช่นคำว่า กลม กลม กรอง กรอง ครอง คอง โครง โครง แปลง แปรง พราย พาย พริก พริกนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้เด็กๆลองสังเกตดีๆนะ ว่าเขียนคล้ายกันแต่ลักษณะของการควบกล้ำต่างกันนะคะ โดยใช้รอเรือกับลอลิงนะคะ วันนี้ ครูจีนะคะจะให้เด็กๆได้เรียนรู้คำแม่เกยค่ะคำแม่เกยนั้นนะคะ จะเป็นคำที่มียอเป็นตัวสะกด เช่น ย่างเนยกระต่ายหิ่งห้อยนะคะ เด็กๆเห็นรูปที่ครูจีให้ไหม มีคำว่าอะไรบ้าง เราไปดูด้วยกันค่ะ กระต่าย เนย เด็กๆเห็นเนยไหมคะ อาหารจานนี้น่าทานมากๆเลย คำต่อไปนะคะ หิ่งห้อยค่ะ คำชุดต่อ ไปนะคะเด็กๆคำชุดนี้นะคะจะมีคำว่า ถ้วย เลี้ยวซ้าย ควาย คำชุดต่อไปนะคะเด็กๆ หาดทราย ใบเตย อ้อย เด็กๆคะกิจกรรมนี้เราจะทำกันหลังจากที่เรียนจบบทเรียนนะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราไปสอบวัดความสามารถความจำความรู้เรานะคะ ต่อไปนะคะ คำนี้จะเป็นมาตราตัวสะกดแม่กกค่ะเด็กๆจำได้ไหมครูจีเคยสอนเรื่องมาตราตัวสะกดมาแล้วอันนี้จะเป็นการทบทวนบทเรียนให้เด็กๆได้ฝึกจำฝึกรู้แล้วก็ทบทวนนะคะคำที่เป็นมาตราแม่กกนั้นจะเป็นคำที่มีตัวก ข ค คเป็นตัวสะกดค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ากอไก่นะคะ กอไก่ ขอไข่ขอควายขอระฆังนะคะเราจะอ่านว่าก ข ค คค่ะ ที่เราจะไปเรียนมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะครูจีมีนิทานหนึ่งเรื่องให้เด็กๆได้อ่านได้ดูและพิจารณาค่ะ เรื่อง นิทานเรื่องนกเอี้ยง นกเอี้ยงทุกข์ใจที่เห็นนกแก้วมีความสุขกว่าตนเองจึงนึกสงสัยว่าตัวเราทำไมถึงมีแต่ความไม่สงบในใจ จึงได้นั่งสมาธิทบทวนนึกคิดหาสาเหตุแห่งความทุกข์ จึงพบทางออกและปล่อยวางทุกสิ่ง เด็กๆคะครูจีมีกิจกรรมท้ายเรื่องนะลองดูค่ะ เราลองมาฝึกสมองประลองปัญญากันนะคะเด็กๆ ข้อที่1คำใดบ้างที่อยู่ในมาตราแม่กก เด็กๆจำได้ไหม มาดูค่ะ นะคะคำใดบ้างนะเด็กๆครูจีขอย้อนคลิปนิดนึง โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปทบทวนกันทีหลังเนาะข้อ2ค่ะตัวละครเรื่องนี้มีใครบ้างก็คืออะไรคะนกเอี้ยงใช่ไหมคะ แล้วก็นกอะไรอีกตัวหนึ่งคะ เก่งค่ะต่อไปนกเอี้ยงทำอย่างไรจึงพ้นทุกข์คะ นั่งสมาธิค่ะนกเอี้ยงถูกใจเพราะอะไรคะ เพราะเห็นคนอื่นมีความสุขมากกว่าตัวเองนะคะ ไปนะคะเรามารู้จักคำแม่กกจาก นะคะ คำแม่กกนะมีอะไรบ้างเด็กๆมาดูค่ะ ตุ๊กตาค่ะ หมวกค่ะ ฟักทอง โบกมือ มารู้จักคำแม่กกในชุดที่2ค่ะคำแรกค่ะ กระจก เผือก ปลาดุก ดอกไม้ค่ะ ในชุดที่3นะคะเด็กๆมะกอก ปากกา คุกกี้ พริกค่ะพริกนี้น่าทานนะเป็นพริกหวานด้วยและพริกหยวกใช่ไหมคะ นี่คือใบงานที่เด็กๆจะได้เรียนรู้และทำไปนะคะเด็กๆเห็นไหมว่าครูจีให้คำศัพท์ประกอบใบงานด้วยนะคะ มีคำว่าตุ๊กตาหมวกฟักทองโบกมือคุกกี้กระจกปลาดุกเผือกดอกไม้พริกหยวกปากกาและมะกอกเด็กๆนำคำเหล่านี้ไปเติมในรูปภาพได้เลยค่ะ เด็กๆมาฝึกแต่งประโยคกับครูจีนะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะภาพนี้คืออะไร ลูกชิ้นยำเด็กๆลองแต่งประโยคสิคะว่าจะได้ประโยคอะไร ยกตัวอย่างเช่น แม่ทำ ยำลูกชิ้นหรือแม่ทำลูกชิ้นยำค่ะ ภาพนี้คือการปลูกผักใช่ไหมคะอันนี้คือหอยทากค่ะและตุ๊กตาเด็กๆลองไปแต่งประโยคกันนะ ต่อไปเป็นมาตราแม่กบค่ะในมาตราแม่กบนั้น จะมีคำที่มีบ ป พ พ ฟเป็นตัวสะกดค่ะ เรามารุ้นกันนะคะว่าในมาตราแม่กบมีคำอะไรบ้างเด็กๆไปดูกับครูจีเลยค่ะ ตะขาบ18ตะเกียบ ดอกปีบ อาบน้ำ โอบกอดค่ะ คำชุดต่อไปนะคะเด็กๆ สาบค่ะคำสาปนะ คำสาปนี้ไม่ดีเลยนะคะ ยีราฟค่ะเด็กๆรู้จักยีราฟคอยาวไหม ทัพพีใช้ตักข้าวใช่ไหมคะ สัปดาห์ค่ะ1สัปดาห์มี7วัน และคำสุดท้ายนะคะ คำว่ายีราฟค่ะ ต่อไปนะคะนี่คือใบงานมาตราแม่กบค่ะเด็กๆมาดูคำศัพท์กับครูจีเลยนะ คำแรกโทรศัพท์ ลิปสติก ธูปเทพยีราฟทัพพีชูชีพกราฟไมโครเวฟรูปภาพเคารพช่างภาพเด็กๆดูสิคะว่าคำไหนตรงกับรูปและเด็กๆอย่าลืมสังเกตคำดีๆนะ ฝึกแต่งประโยคกันนะคะเด็กๆประโยคเหล่านี้ก็คือมีคำว่าชูเสื้อชูชีพถ่ายรูปทัพพีโทรศัพท์และไมโครเวฟค่ะเด็กๆฝึกแต่งประโยคกันนะและวางคำผิดเขียนด้วยตัวบรรจงนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านประโยคนะคะ ในเรื่องครัวป่ามีประโยคที่สำคัญสำคัญให้เด็กๆได้ฝึกอ่านและเรียนรู้ค่ะ คำว่า กลุ่มของควานโพเดินทางไปทำงาน กลุ่มของควานโพเดินทางไปทำงาน ในป่ามีผีเสื้อสวยและนกนานาชนิด ช้างตัวโตพาช้างตัวเล็กไปกินใบไผ่ พ่อหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่แทนหม้อข้าว ควานช้างเก็บใบตองตึงมาทำ กระทงค่ะ เรามาฝึกคล่องร้องเล่นกันนะคะ วันนี้จากเรื่องครัวป่ามีคำคล้องจองร้องเล่นให้เด็กๆได้ฝึกทบทวนกัน เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ บทนี้คือว่า อร่อยอร่อยค่ะ เดินทางเป็นแถวเข้าป่า ชักหิวแล้วหนาหยุดพักสักหน่อย อาหารทำจากครัวป่า ทั้งข้าวทั้งปลาน่ากินไม่น้อย น้ำพริก ผักหมก ผักสด กินกันจนหมดช่างอร่อยอร่อยค่ะ เด็กๆคะน่ากินมากๆเลยนะคะ และเด็กๆสังเกตไหมว่าบทอร่อยอร่อยนี้นะคะ คล้ายๆกับบทน้ำแข็งใสใช่ไหม ฝึกท่องร้องเล่นคำคล้องจองกันนะ ก่อนจบกิจกรรมนี้นะคะ ตามสโลแกนของครูจีเลย เด็กๆอย่าลืมไปกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งในช่อง YouTube ของครูจีครูสมจิตคงเจริญ และโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มนะเด็กๆ และก่อนจบกิจกรรมนี้เด็กๆอย่าลืมนะคะ ครูจีจะมีใบงานส่งไปให้กับกลุ่มห้องเรียน และ เด็กๆทำเสร็จแล้วถ่ายรูปและส่งมาในกลุ่มห้องนะคะ คุณครูจะรอตรวจผลงานของเด็กๆด้วยความตื่นเต้นตื่นเต้น ท้ายนี้ครูจีขอขอบคุณเด็กๆนะคะและขอขอบพระคุณผู้ปกครองที่ใส่ใจห่วงใยและคอยดูแลเด็กๆนะคะแม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกันแต่ใจเราถึงกันนะคะและเมื่อเหตุการณ์ โควิดดีขึ้นเราจะกลับมาเรียนในห้องเรียนจริงๆของเรานะวันนี้ห้องเรียนภาษาไทยออนไลน์ by ครูจีขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้และเราจะเจอกันในคลิปต่อไปและในชั่วโมงออนไลน์ของเรานะคะบ๊ายบายจ้า